ฝนตกจ้า เรากลับบ้านแล้วนะจ้า ฝนตก ดอกไม้สวยเชียว ดูดอกไม้เพิ่งออกเองน่ะ ไอ้ที่บ้านเราเนี่ยเรามีสีชมสีม่วงเนาะ อันนี้สีเหลือง สวยๆ It's a new one. อันนี้เป็นผักป่าหรือเปล่า เนาะ ผักกาดป่าเลยใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเหมือนจะใช่นะคะ นี่ ปีหน้าค่อยมาเก็บนะคะ ปีนี้แก่แล้วเนาะ ปีนี้แก่แล้วจ้า นี่เยอะอยู่เลยนะ มีหลายหลายต้นเลยนะคะนี่ ผักกาดป่า ผักกาดป่า ไม่เคยมาฝั่งนี้เลยอะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาฝั่งนี้เพราะว่าเราจะไปเติมน้ำมันนะคะ อ้าวแล้วเราจะไปฝั่งไหนแล้วเนี่ย ไปฝั่งนี้ หรือว่าจะไปฝั่งนี้ ไม่เคยมาฝั่งนี้ก็ไม่รู้แหละ ว่าเราจะออกไปฝั่งไหนได้นะเนาะ ลองไปนะว่าจะหลงหรือเปล่า <laughs> หลงแล้วเดี๋ยวค่อยหาทางออก อ๋อ ใช่ฝั่งนี้แล้วแหละ มืดหมดเลย ทุกคนก็เลยไม่เห็นอะไรเลยนะคะนี่ เราจะไปเติมน้ำมันนะคะ น้ำมันหมดแล้ว อ้าว อันนี้ลายสองลายนะเนี่ย ไปเติมน้ำมันกันนะคะ ใคร นี่ฮอทดอกของเรานะคะ เพิ่งซื้อมา ราคาขึ้นนะ หิว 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 ทำวันนี้ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินอะไรเลยนะ ตอนเช้าๆเนาะ ก็จะหิว หิว หิว หิวนะ ใส่กิฟฉับนิดหน่อยนะ เพิ่มรสชาตินะคะ ไม่มีถุงทิ้งอีก อุ้ย เกือบ เกือบ น่ากินมากจ้า มากินด้วยกันนะคะ กินนี้เสร็จแล้วทิ้งนะ ทิ้งก่อน เราค่อยไปกลับบ้าน เพิ่มพลังนิดหน่อย กินไวมาก เสร็จแล้วคำสุดท้าย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะโอ้ยเปรี้ยว รู้ไหมเราได้รอยยิ้มมาจากใคร <laughs> มีตำรวจคนหนึ่งเดินผ่านมา เขามาอยู่นี่ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่รู้ กลับละ นะคะ โชคดีมากเลยค่ะที่เบรกทันนะคะเพราะว่า ฝนตกแรงมากอะนะคะไม่เห็นเลยนะคะก็ เหลือบไปดูข้างทางว่า ไปดูอีกสายหนึ่งไงว่ามีแบบมีรถเข้ามาหรือเปล่าเนาะกำลัง ก็เลยแบบโอ้โห เอาดูดิ อุบิเหตุเลยเนี่ย รถไฟชนกันเลยเนี่ย คุณขารถไฟชนกันแล้วนะ โอ้ย แล้วฝนตกแรงมากเลยนะคะฝนตกแรงๆอ่ะนะ ไม่เห็นทางเลยนะคนก็ขับรถไวๆนะ ที่จริงนี้แบบ น่าจะขับแบบช้าๆหน่อยไงนะแต่ว่าด้านไม่ขับช้าเลยนะ ทุบข้างหลังเลยเนี่ย รถเยอะด้วยนะ เยอะแล้วก็ ขับก็ไวๆนะ ไวมากนะฝนตกแรงมากเลยจ้าวันนี้นะคะ แรงมากเลยค่ะ จริงๆนี่ฝนตกนี่เราต้องขับรถช้าหน่อย แต่ว่า คนนี้แบบไม่ช้าเลยนะ ไวเอาไวเอานะคะก็เลย เหลือบไปเหลือบมาแล้วก็อุบิเหตุเลยเนี่ย โอ๊ย ลื่นด้วยอ่ะถนนอ่ะ โอ๊ย ต้องขับช้าๆนะ เพราะว่าถนนลื่น เพราะว่าน้ำเยอะนะ น้ำเยอะมันทำให้ล้อมันลื่นนะ วันนี้กลับจากทำงานลูก เบรกก็ไม่ได้ อยู่นะ ดูโต๊ะตัวเล็ก ว้าย Broken. Yeah. Sit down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 . นี่ Sit down. No. This one table. Sit down. Sit down.
I'm eating this one, right?
ลูกแค่ใหญ่แค่นี้เอง แต่ว่าลูกสาวยังนั่งนะจ๊ะ Sit down. Sit down.
No, your way.
Sit down.
给我看过师傅发出的除妖帖，只是在打除妖的时候。
วันนี้เรากินมาม่านะคะ มาม่าเฟอๆ อันนี้เลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะนี่ โอ้ ลืมเนื้อเนาะ เนื้อแล้วก็ใส่น้ำนะคะ ก็เป็นอันดอนเรียบร้อยแล้วก็ไปกินได้เลยจ้า น่ากินไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ กระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูล้วนๆเลยจ้านะคะ แถมมีกระดูกตัวสีของเขาอ่อนๆด้วยนะคะ กระดูกอ่อนเนาะ โอเคนะจ้า มากินด้วยกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว น่าทานมากมาก ดูกระดูกดู เนื้อดู ลอกออกง่ายมากนะนี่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  ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะคะนี่เห็นไหม สุดยอดอะง่ายแบบนี้เลยอะ นี่นี่ มา มาลอกกระดูกกันไหมจ๊ะ ลกนะหลังบ้าน บ้านฉันรกสุดๆไม่มีบ้านไหนรกเท่าบ้านฉันแล้วจ้า
So do you want to play King Legacy? Yeah, but do you want to play King Legacy? Because I'm bored on Blox Fruits. And there's just so much stuff going on. It's almost at level 300.
ง่ายมาก
308.
นี่กินกระดูกอ่อนเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวบ้านนี้สุดยอดอะนะเครื่องนี่แน่นสุดๆ เราจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใช้มาม่าแทนก๋วยเตี๋ยวก็ได้ โอ้ my god รู้อย่างเดียวอร่อยแซ่บ นี่ผักกาดขาว เนาะ
ที่นี่นะคะมันไม่เหมือนที่ไทยเนาะ ที่แบบเราจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางให้เรากินนะคะ ไม่มีเลยนะ ร้านเดียวก็ไม่เห็นนะคะ อยากกินอะไรเราก็ต้องทำเองแล้วนะคะ
อิ่ม อิ่มมาก
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสไตล์ของเรานะคะ ใส่เครื่องเน้นๆเยอะๆนะคะ อร่อยมากนะคะ อร่อยจริงๆนะ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวของ คนเวียดนามีสเนาะ เพราะว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวที่มีอยู่ในสหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันออกนะคะ มันก็จะมีแค่นั้นนะ ก๋วยเตี๋ยว เวียดนามีสเนาะ หรือว่าเขาเรียกว่าเฝอนะคะ เฝอ ก็ รสชาติจะจืดๆหน่อยนะ แล้วก็ไม่มีเครื่องปรุงเยอะเหมือนกับของไทยนะ ของไทยเนี่ยมีเครื่องปรุงเยอะนะคะ บางครั้งบางคนมากินก๋วยเตี๋ยวนี่เขาใส่แต่เครื่องเนาะ ใส่เครื่องนี่แบบโอ้โห เรามีเครื่องบนโต๊ะเท่าไหร่นี่เขาใส่หมดเลยเนาะ แต่ว่าที่สหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ปรุงน่ะนะ เขาจะไม่ค่อยปรุงเท่าไหร่นะคะ มีแบบ หลังร้านเขาทำยังมายังไงเขาก็กินแบบนั้นแหละนะคะ ไม่มีเครื่องปรุงแบบน้ำตาล เกลือ น้ำปลา พวกนี้เนาะ หรือว่า น้ำอะไรนะน้ำส้มสายชูเนาะ บ้านเราก็จะมีประมาณอย่างนั้นเนาะ มีพริกนะ แต่ว่าที่นี่นะ ไม่ค่อยมีแบบนั้นหรอกนะ ไม่มีเลยนะคะ รสชาติก็จะแบบจืดๆนะคะ ถ้าเราจะกินเผ็ดก็คือเราต้องใส่ฮาลาปิโญก็คือพริกสด พริกตัวใหญ่ๆของคนสเปนิชพวกนี้นะตัวใหญ่ๆอ่ะนะคะพริกใหญ่ๆเนี่ยนะ ใส่เข้าไปนะคะมันถึงจะมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ก็ เราคนเอเชียเราก็จะชอบเผ็ดหน่อยๆเนาะของอย่างเช่นของน้องเนาะน้องจะไม่กินของพรเนี่ยพรจะไม่กินแบบเผ็ดๆเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจืดๆนะมันก็ไม่ใช่จืดๆของเราก็จะมีรสชาติแบบ เปรี้ยวหวานส่วนใหญ่เปรี้ยวหวานเยอะนะแล้วก็มีเผ็ดนิดหน่อยนะคะ จะเป็นคนชอบกินแบบนั้นนะคะ โอเคนะเดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จแล้วเราก็อยากกินแบบของหวานด้วยอะนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะไปทำขนมหวานแล้วนะจ๊ะกิน
นี่นะคะเพิ่งทำน้ำหวานเสร็จจ้านะคะน้ำหวานของเรานะคะง่ายๆ มีสาคูแล้วก็มีแป้งแค่นั้นเองนะง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรเยอะแยะ มันแบบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันร้อนในเนาะก็ เอาน้ำหวานนะคะน้ำแข็งเยอะๆนะคะ น้ำหวานแต่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ ดับร้อนในได้ดีมาก
โอเคนะคะคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นช่องเล็กๆของเราเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืม Subscribe นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ที่ไทยหรือว่าทุกๆประเทศเลยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็มาดูวิดีโอของเราด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะถ้าใครมีไอเดียเจ๋งๆฝากคอมเมนต์ได้เลยค่ะ